สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเตาน้ำมันพืชเก่าที่ไม่ใช้งานแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการจุดเตาง่ายๆแบบที่ผู้หญิงอย่างเราก็ทำได้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เราเปิดน้ำมันนะคะ เปิดน้ำมันลงไปที่ก้นเตานะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ให้อยู่ที่ก้นเตานิดนึงค่ะ สักประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดหัวจ่ายน้ำมันก่อนนะคะ ลำดับต่อไปให้เราใช้ทิชชู่นะคะ หรือกระดาษอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ ลงไปสักประมาณ 4-5 แผ่นค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำการจุดไฟได้เลยนะคะ จุดไฟเราก็รอสักประมาณ 10-20 วินาทีนะคะ เราถึงไปเปิดพัดลมนะคะ ช่วงแรกๆก็จะมีควันนิดนึงนะคะ ในระหว่างที่เรารอ 10-20 วินาที เราจุดไฟทิ้งไว้เพื่อที่จะให้ผิวหน้าน้ำมันเกิดความร้อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเปิดลมไล่ระดับขึ้นมานะคะ สักประมาณ 2-3 ขีดนะคะ ถ้าตรงไหนที่ยังไม่ติดนะคะ ให้เราเพิ่มทิชชู่ลงไปนะคะ แล้วก็หาไม้หรือเหล็กมาเขี่ยด้วยนะคะ ต่อไปเราก็มาเปิดน้ำมันลงไปในเตานะคะ เปิดให้มันหยดนะคะ แต่ให้หยดแบบหยดทีๆนะคะ แล้วก็เราก็เพิ่มระดับลมขึ้นมาได้เลยค่ะ ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะคะ แล้วก็มาดูไฟของเราค่ะ โอเค ไฟติดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ การจุดเตาน้ำมันพืชเก่านะคะ เราไม่ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราก็สามารถจุดได้นะคะ แบบง่ายๆ เราก็